สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงยุพาโมพวง ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าหน่วยผลิตยา งานบริหารเภสัชกรรม โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ หน้าที่หลักๆของเภสัชกรโรงพยาบาลในงานวัคซีน คือการดูแลวัคซีนที่ได้รับจัดสรรจากส่วนกลาง สภาวะการจัดเก็บต้องอยู่ในช่วงอุณหภูมิที่เหมาะสม มีการตรวจสอบจำนวนยา เลขที่การผลิต วันหมดอายุ และคุณภาพของวัคซีน ในวันที่มีการนำวัคซีนไปฉีดให้กับผู้รับบริการ เราก็จะดูแลตั้งแต่กระบวนการเตรียมวัคซีน โดยจัดเตรียมวัคซีนตามขั้นตอนที่เหมาะสมกับวัคซีนแต่ละชนิดมีการตรวจสอบอุณหภูมิในการจัดเก็บวัคซีนหลังผสมให้อยู่ในช่วง สองถึงแปด องศาเซลเซียส ตลอดระยะเวลาที่จัดเก็บจนกระทั่งนำไปฉีดให้กับผู้รับบริการ นอกจากนี้เภสัชกรยังมีหน้าที่ในการดูแลอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นภายหลังจากการฉีดวัคซีนให้กับผู้รับบริการด้วยค่ะ นอกจากงานเตรียมวัคซีนโควิดแล้ว หน่วยผลิตยายังรับผิดชอบในการเตรียมยาน้ำฟาวิพิราเวียสำหรับผู้ป่วยเด็กด้วยค่ะ ยาฟาวิพิราเวียเป็นยาต้านไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งนำมาใช้ในการรักษาโควิดและสามารถใช้ในเด็กได้ แต่รูปแบบยาที่มีใช้ในปัจจุบันมีเพียงรูปแบบเดียว คือรูปแบบยาเม็ด ไม่มีรูปแบบยาน้ำ ทำให้ เด็กเล็กที่ยังไม่สามารถรับประทานยาเม็ดได้ เกิดความลำบากหากต้องมีการหักแบ่งเม็ดยา ทางหน่วยผลิตยาจึงได้ทำการเตรียมยาตามตำรับของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ได้เป็นยาน้ำแขวนตะกอนขนาด หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ยาที่เตรียมได้จะมีอายุหลังผสม สิบสี่ วัน การเตรียมยาในรูปแบบยาน้ำนี้ทำให้ เด็กได้รับยาในขนาดที่ถูกต้องและเพิ่มความสะดวกในการรับประทานยาของเด็กๆอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีการเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับหอผู้ป่วยต่างๆที่อยู่ภายในโรงพยาบาล และมีการเตรียมน้ำยาล้างมือ แอลกอฮอล์ hand rub ใช้ที่หอผู้ป่วย และให้บริการกับประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาล โดยจะนำน้ำยาล้างมือไปวางตามจุดต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงการล้างมือค่ะ เพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคค่ะ ทีมเภสัชกรหน่วยผลิตยา โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร รู้สึกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่เป็นส่วนหนึ่งในการรับมือกับปัญหาสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด และเราพร้อมที่จะใช้ความรู้ทางเภสัชกรรมของเรา ในการต่อสู้และรับมือกับปัญหาของโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ